ครับก็กลับมาคลิปนี้นะฮะในสุด ก็ไปปั้นเพชรมาฮะ นี่ฮะ ที่กูตามหาอีเหี้ย หมดไปพันกว่าเพชรโอ้โหดีนะเพชรฟรีครับได้มาจากอีเวนท์ที่แล้วเล่นห้องแพทแป๊บๆก็ได้ฮะ โอ้โห เพชรเหลือ <laughs> แค่นี้ฮะน่าจะได้คืนมาหลังอีเวนต์นี้ก็300เพชรครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าได้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ เพชรมีไว้เล่นครับไม่ได้มีไว้เก็บโชว์ใครครับ ก็เล่นไป ไหนล่ะ นี่กุ้งตีอะไรเนี่ยตามกูมึนเลย <laughs> เพิ่งไปตัดผมกลับมาครับนั่งกินโรตีสายไหมสักพักฮะเกิดความเซียนมาซุ่มต่อฮะ เฮ้ย <laughs> อยู่ไหนล่ะ เฮียกูขาบยังเนี่ย ดีแล้วฮะเยอะจัดครับเต็มค้างไม่รู้จะจี้เก็บไว้ไหนแล้วฮะ GM ก็ไม่เพิ่มสักทีฮะ น่าจะเพิ่มพวกล็อตการ์ดล็อต สล็อตช่องนะฮะใส่จี้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นคำแนะนำนะฮะไม่ได้ติดอะไร นี่ผมอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย อัดอยู่ฮะ คือผมต้องทำอะไรอ่ะนี่เหรอ นี่เหรอ ใช่ไหมอ่ะ ไปครับ <laughs> ได้มาแล้วฮะ อะไรอ่ะเดี๋ยว ผมไปตีบวก7อีกใช่ไหมเนี่ย ชีวิต มันจะยากอะไรขนาดนั้น GM เอ้ยเอามาแต่อีเวนต์ ไหนละเอ้ย นี่ว่ะนี่นะฮะ นี่นะครับเนี่ยมีคนบอกให้พูด มีคนบอกให้พูดคำว่าครับ อันนี้นะครับ <laughs> น้องแบงค์ STF ฝากมาครับนี่นะครับ ได้แล้วครับก็ไปอัพน้ำหอมต่อครับ แหมเมื่อกี้เพิ่งอ่านคอมเมนต์คุณตั้มนะฮะที่อยู่ใน กลุ่มรวมเดียวกันนะฮะบอกจะเอาของฟรีมาโชว์ฮะไม่ต้องโชว์แล้วฮะจะได้หรือเปล่าครับเนี่ยผมจะได้แล้วฮะแต่เอาไปโชว์เขานะ แต่หมดไปเยอะ <laughs> หาใหม่ได้ครับเพชรเนี่ยอย่าไปซีเรียสครับเกมมีไว้เล่นครับไม่ได้มีไว้เก็บ บวก7นะครับ อะไรดีล่ะ เอาพายกันนี้แล้วกัน นี่ใช่ไหมอ่ะ มาแล้วครับ ลูกแก้วอีเวนต์นะครับได้อันนี้ได้100เพชรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำเป็น S บวกกันนะครับ <coughs> มันเรียกว่าอะไรนะ ลูกแก้วเหรอลูกแก้วแห่งวงกฏเอ้ยวงอะไรวงเวียนวงวนอะไรนะ ไหนล่ะ หาก็ยากยิบป่าโดยพันกว่าเหมือน GM มาเอาเพชรคืนครับที่ได้มาจากอีเวนต์ที่แล้ว แหมใจดีหน่อยนะ GM นะเอาอีเวนต์ที่มันง่ายๆหน่อย เอาที่กูหาได้ง่ายๆอ่ะ ไปฮะ อันนี้กูเลื่อนสุดแล้วเนี่ย จะเอาอะไรเนี่ย นี่น่าจะเยอะนะ ใช่ไหมเอาเนี่ยมาเป็นบอล กับหมูทองแล้วกัน ครับแล้วก็ไปดูออฟกันครับว่าจะได้ออฟอะไร นี่ใช่ไหมอ่ะใช่นะครับไปเลย300เพชรครับ รอไว้ต่ออีเวนต์หน้าฮะ ก็ดีครับออฟนี้เดี๋ยว ลองเปิดนี่ดูกันฮะมาลุ้นกันอีกสักนิดนึง หมดแล้ว วันนี้ก็เดี๋ยวดูอารมณ์นะครับว่าน่าจะมีคลิปแข่งต่อนะฮะเจอกับแคนอะไรสักอย่างเนี่ยฮะก็รอติดตามชมกันนะครับถ้าชอบก็กดแชร์ให้ด้วยครับกรุณานะฮะ ถ้า ยังไงก็กดติดตามกด Subscribe หรือปักตะไคร้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกันครับ ไปแล้วครับ